อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
ฟาเบียน ลูอิสกำลังจะกลายเป็นแข้งใหม่ของ PSG เร็วๆนี้ หลังจากนาโปลีตอบรับข้อเสนอเรียบร้อย เมื่อช่วงวันจันทร์ที่ผ่านมาฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยันว่ากองกลางสเปนใกล้จะกลายเป็นนักเตะใหม่ในสังกัด PSG เรียบร้อย หลังจากสโมสรดังฝรั่งเศสตกลงค่าตัวกับนาโปลีลุล่วง จำนวนเงินอยู่ที่ 22-23 ล้านยูโร โดยทางฟาเบียน รูอิสตกลงเซ็นสัญญาถึงกลางปี 2027 และจะเดินทางไปเมืองหลวงฝรั่งเศสวันอังคารนี้ ที่ผ่านมาแข้งวัย 26 มีข่าวกับ PSG อย่างต่อเนื่อง หลังจากทีมงานสโมสรดังแดนน้ำหอม พยายามเจรจาดึงตัวไปเสริมแกร่งในแดนกลาง โดยสถานการณ์ที่เหลือสัญญาแค่ปีเดียวกับนาโปลีทำให้นาโปลีไม่ปิดโอกาสที่จะปล่อยออกจากทีม ก่อนในที่สุดจะตอบตกลงรับข้อเสนอจาก PSG หลังมีการหารือมาหลายสัปดาห์ ณ ตอนนี้เหลือแค่การเดินทางไปตรวจร่างกายกับ PSG หลังจากนั้นจะมีการเซ็นสัญญาและเปิดตัวอย่างเป็นทางการกันต่อไป โมนาโกตั้งราคาปล่อยอักเซล ดีซาซี่กองหลังตัวหลักไว้ที่ 50 ล้านยูโรตามรายงานจาก RMC และโกฟอง แนวรับวัย 24 กลายมาเป็นนักเตะที่ถูกโยงว่าได้รับความสนใจจากปารีสแซงต์แชร์แมง ซึ่งกำลังมองหากองหลังตัวกลางรายใหม่ก่อนเส้นตายตลาดซื้อขายนักเตะจะมาถึง โดยรายงานช่วงเช้าวันจันทร์ที่ผ่านมาจากซาเบอร์ เดฟาเซสระบุว่าโมนาโกเปิดการเจรจากับ PSG ซึ่งการหารือดำเนินไปอย่างรวดเร็ว กระนั้น มาร์ค เมชานูอา นักข่าวจากโกฟอง เสริมว่าการหารือเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเป็นเพียงการพูดคุยแสดงความสนใจ แต่ยังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับโมนาโก แม้ว่าทางดีซาซี่มีแนวโน้มว่าอยากย้ายไปปาร์คเดอแปลง และได้มีการตกลงกับแชมป์ลีกเอิงฤดูกาลที่ผ่านมาไปแล้ว แต่ตอนนี้ฝั่งสโมสรยังไม่ได้ข้อสรุปในการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการ ในรายงานเผยว่าโมนาโก ยืนกรานค่าตัว 50 ล้านยูโรแลกกับการได้ดีซาซี่ไปครอง ซึ่งถือเป็นจำนวนที่ไม่น่าจะลดลงมาได้ เพราะฝั่งโมนาโกไม่เดือดร้อนเรื่องเงินในหน้าร้อนนี้ บวกกับระยะเวลาที่กระชั้นเข้ามาทำให้ PSG ต้องรีบตัดสินใจ มิคาโล มูดริชแนวรุกของชัคตาร์โดเนตกำลังตกเป็นที่สนใจของหลายสโมสร และกลายเป็นชื่อที่ได้รับการจับตามองในช่วงท้ายของตลาดซื้อขาย ปีกซ้ายวัย 21 มีสัญญากับชัคตาร์ถึงปลายปี 2026 ช่วงที่ผ่านมาได้รับความสนใจจากเลเวอร์คูเซ่นอย่างมาก แต่กระแสดังกล่าวก็เงียบหายไปแล้วในตอนนี้ นอกจากนั้นแข้งยูเครนยังเคยมีข่าวกับเบรนท์ฟอร์ด รวมไปถึงสโมสรในลีกเอิงที่จับตามองสถานการณ์ แต่มาจนถึงตอนนี้นักเตะยังคงเล่นให้กับชัคตาร์โดเนตต่อไป และงานล่าสุดจากฟาบริซิโอ โรมาโนเผยว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเอเวอร์ตันพยายามเจรจาดึงมูริกด้วยการยื่นข้อเสนอเป็นเงิน 30 ล้านยูโร แต่โดนต้นสังกัดนักเตะปฏิเสธเพราะเป็นการยื่นข้อเสนอด้วยวาจา รวมไปถึงอาร์เซนอลที่ติดต่อหาฝั่งนักเตะเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้ซึ่งยังไม่มีรายละเอียดสำคัญใดๆเกิดขึ้น อย่างไรก็ตามโรมาโน่เปิดเผยว่าหลายสโมสรต้องการมูริกไปร่วมทีมและอาจจะมีบางทีมขยับตัวในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดหน้าร้อนรอบนี้ เชอรี่ อองรี ตำนานกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศส ควักกระเป๋าซื้อหุ้นของสโมสรโคโม ทีมในกัลโช่เซเรบีอิตาลี หลังถูกใจแผนงานของทีม สโมสรในลีกรองแดนรองเท้าบูทสร้างความฮือฮาในซัมเมอร์นี้ด้วยการดึงเชส ฟาเบรกาสมิดฟิลด์คนดัง รวมถึงพาทริก คูโตเน่ อดีตกองหน้ามิลานและฟิออเรนติน่ามาล่าตะข่ายให้กับทีม อองรีกล่าวถึงเรื่องนี้ว่า ผมเฝ้ารอที่จะได้มีส่วนร่วมกับโครงการของโคโมมานานแล้ว พวกเขาเป็นสโมสรที่มีความทะเยอทะยาน แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือพวกเขามีแนวคิดแบบเดียวกันกับผม ซึ่งก็คือ การที่ทั้งสโมสรและชุมชนในย่านท้องถิ่น ต่างก็จำเป็นจะต้องเติบโตไปพร้อมกัน สำหรับผมแล้ว สโมสรฟุตบอลจะไม่มีอะไรเลย หากปราศจากชุมชนท้องถิ่น แต่หลังจากที่คุณเห็นวัตถุประสงค์ทางการค้านำหน้า และทำลายตัวเชื่อมที่พิเศษนี้ไป และหัวใจของสโมสรก็สูญเสียไปด้วย ตอนที่ผมได้คุยกับทีม พวกเขาเล่าให้ผมฟังว่ามันมีการเริ่มต้นดำเนินการด้านชุมชนไปแล้ว